ครูมีปริศนาคำทายให้เราได้ฟังเสียง เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ฟังเสียงดังต่อไปนี้ แล้วให้นึกว่าเสียงที่เราได้ยินคือเสียงอะไรนะคะ เอาละค่ะ จากที่เราฟังเสียงกันไปแล้ว เด็กๆคิดว่าเสียงที่เราได้ยินเมื่อกี้คือเสียงอะไรคะ รู้ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ก็คือเสียงโทรศัพท์นั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลย ตบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ ในสาระการเรียนรู้ก็คือ การสื่อสารทางโทรศัพท์นั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ เราต้องรู้ก่อนว่าโทรศัพท์คืออะไร เด็กๆรู้ไหมคะ โทรศัพท์ก็คือ เทคโนโลยีที่ช่วยให้เราสื่อสารกับคนที่อยู่ไกลได้นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสมัยก่อนเนี่ยโทรศัพท์มีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ สมัยก่อนโทรศัพท์จะมีลักษณะเป็นแบบสายที่ติดกับบ้านใช่ไหมคะ เราไม่สามารถเอาออกไปข้างนอกได้นะคะ เราต้องโทรอยู่กับบ้านนะคะ แต่ปัจจุบันโทรศัพท์เนี่ยจะเป็นโทรศัพท์เป็นยังไงคะ เป็นหน้าจอสัมผัสไร้สาย สามารถพกพาได้สะดวกนั่นเอง เรามาดูการสื่อสารทางโทรศัพท์กันค่ะ การที่เราจะโทรหากันได้นั้นเราต้องใช้โทรศัพท์ในการสื่อสารนะคะ โดยจะมีคนกี่คนคะเด็กๆ 2 คน ใช่ไหมคะ โทรศัพท์ที่เราคุยกันนั้น เสียงของเราเนี่ยจะเดินทางผ่านคลื่นความถี่นั่นเองค่ะ จะทำให้อีกฝั่งตรงข้ามจะได้ยินเสียงเราและสามารถตอบกลับมานั่นเอง ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับมารยาทในการคุยโทรศัพท์ค่ะเด็กๆ ข้อที่ 1 เลยก็คือ 1 เด็กๆต้องพูดจาไพเราะใช่ไหมคะ น้ำเสียงเนี่ยน่าฟัง ไม่ตะโกน ไม่พูดคำหยาบใช่ไหมคะเด็กๆ ข้อที่ 2 ก็คือ เราต้องเป็นผู้ฟังที่ดี ไม่พูดแทรกหรือขัดจังหวะนะคะ และข้อที่ 3 ก็คือ เมื่อเรารับหรือวางโทรศัพท์เมื่อคุยเสร็จน่ะ เราต้องพูดสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ทุกครั้งนะคะเด็กๆ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้การใช้โทรศัพท์ การสื่อสารทางโทรศัพท์นั่นเองค่ะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นมารยาทในการพูดนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆเนี่ยนำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการติดต่อทางโทรศัพท์ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการติดต่อทางโทรศัพท์บ้าน และโทรศัพท์มือถือกันนะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ โทรศัพท์บ้านคือโทรศัพท์ชนิดที่ใช้งานตั้งอยู่กับที่สื่อสารผ่านสายโลหะ หรือใยแก้วนำแสง เป็นโทรศัพท์ที่ใช้กันตามครัวเรือน พกพาไม่ได้นะคะเด็กๆ เพราะว่ามีชุมสายสายโทรศัพท์เนี่ยต่อเข้าทำให้เนี่ยต้องอยู่กับที่ไปไหนไม่ได้เลยจ้ะเด็กๆ โทรศัพท์เคลื่อนที่หรือโทรศัพท์มือถือ คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในการสื่อสารสองทาง โดยในปัจจุบันโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยสามารถนอกจากใช้โทรศัพท์แล้วเนี่ยยังสามารถใช้ประโยชน์อะไรได้อีก เด็กๆไปดูกันเลยค่ะ ประโยชน์อย่างที่หนึ่งก็คือการวิดีโอคอลประชุมปรึกษาหารือกัน หรือว่าการเรียนออนไลน์ที่เด็กๆใช้อยู่ทุกวันไงคะ แม้กระทั่งการดูวิดีโอย้อนหลังก็ทำได้ใช่ไหมคะเด็กๆ แต่ก็ต้องมีเครือข่ายอินเทอร์เน็ตรองรับนะ อย่างที่ 2 ใช้ในการจัดการเวลา ตั้งนาฬิกาปลุกตอนไหนเนี่ยสามารถจัดการได้เลย หรือจะจับเวลาก็ได้นะจ๊ะเด็กๆ อย่างที่ 3 ก็คือการเล่นเกมดูหนัง หรือว่าจะฟังเพลง สามารถทำเพื่อความบันเทิงได้ แต่ควรมีเวลาจำกัดนะคะ อย่างที่ 4 คุณพ่อคุณแม่อาจจะเคยทำมาแล้ว และทำเป็นประจำอยู่ก็ได้ก็คือ การสั่งของทางออนไลน์จะเด็กๆ มีประโยชน์ก็ต้องมีโทษนะจ๊ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆเล่นโทรศัพท์มากอาจจะส่งผลเสียต่อสายตาได้นะคะ เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองด้วยใช้อย่างพอประมาณนะคะ